สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนจ้า มากินข้าวนำแพรจ้า แกงเห็ดปลวก ตาหน่อยก้อยปลาดุกใส่บักม่วง กะดักแด้จ้าพี่น้อง มาจ้า กินข้าวกับบรรยากาศหนาวหนาว หนาวจ้าพี่น้อง มา กินนำกัน
สวัสดีครับ มีจะล่ม ตากเนื้อไว้ มื้อนี้ส่งของ ก้อยปลาดุก ใส่บักม่วงพี่น้องตำใส่บักม่วงแหลกๆอืม อืม โสภาพมาก
ปากคือเลือดออก
หืม
ปากเลือดออก
ในการกินแล้วบ่
มากินข้าว
เอา โอ้ยเดี๋ยวก็บ่แล้ว
อืม ฮะ
กินก่อน
อืมครับ
บ่สดแกงเห็ด
แผ่นคิวแรกนี่เขาขายเป็นเม็ดบ่
แม่น
เม็ดละเท่าไหร่
ข้อยจำบ่ได้วะ
ก็สี่หลายบาทเจอเนาะ
มันมีมีเมตรห้าสิบ เมตรห้าสิบกับเมตร มันมีหลายอย่างเด้
มีหลายอย่างจี
อืม
มีหลายขนาด
มันมีคือยัง คือยังโค้งกับมีเด้กลมๆเนี่ย
ผมแบบโค้งจี
เออแบบกลมๆแบบโค้ง
อ่า
ว่านี่อันแบบธรรมดา เรียบๆเนี่ย
ก็
มันเข้ากับช่วงบ้านข่อยนะ
พอกับมักจังซี่ได้พอจะจังซี่บ่เคยเห็น
อืม
อ๋อเขาเบิ่งอยู่นี่
นี่เห็นบ่
ไม่ถือเม็ดจักบาทไปดอก
บ่แพงดอก ร้อยกว่าบาทนี่ละถ้าข่อยจำบ่ผิดนะ
เม็ดนึงอยู่ที่
เมตรห้าสิบ
มันขาดคิวไว้เราเป็นตะเบิงนะ
แมนแมนมันโล่งๆตัว แต่งคืนมันงามเถอะเด้อ
มันเป็นเป็นตะเบิงของการเจอขึ้นนะ
แมนแมน
เออ
อืม ครับ หวานไหมเนาะ มันหวานไหม
เขาเอาไปอิหยังก่อนเขาเอิ้นเอาไปก้อยบ่
ปน
เออเออ เหลือ
ยาแล้วมันขายเลยป่ะ
เราเอามาให้
อืม
ข้อยออกเรือนบ่ได้
ซุปก็แซ่บไหมแซ่บปะ
ซุปก็ได้แม่นบ่
อืม
อืม
แต่บักแข้งก็ยังซุปได้
ไปลองซุปเบิ่ง
ซุปได้หมด
แนะนำลงครับไปได้นะลงครับนะ
ยังก็
น้ำ
ยังก็
น้ำ
อยู่ไส
บอกว่าสีแล้วบอกว่าสีแล้ว
กินแล้วบ่ข้าว
แล้วอะไรเนี่ย
ปัดโธ่
เอากินแล้วเศร้า
บ่กินบ่ออกงานได้บ่ค่อย
เออ
กินแล้วแล้วยังออกงาน
เอากิน เอากินได้เศร้าคุณ มันมาท่านเล่าอย่าง
ต้องกินก่อนออกจากบ้าน เขาจะกินพร้อมกันกับพระ
<laughs>
พระเจ้าตีผมไปกินเขาแล้วทั้งหมดทั้งมือ
อืมเล่ามา
พาดตีปรุงตั้งนี่นั่งกินข้าวติ เอาไปล้างมือก่อนจับเงิน ล้างมือก่อน
เอาตา
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ข้อยบัดกินแต่เช้าอื่นบ่ลง
ผมบ่เคยกินกินไว้ดีแล้ว
อืม
อยู่คอยเนี่ยตื่นขึ้นมาเป็นเอาการรถ เพราะอะไรตื่น
อืมสมพอเขาเจ้าว่าเอาไปต้มจืดละ
มันหวาน
อืม
ราชนีเนาะ
ข้อยเคยกินแต่ดอกน้อยๆข้อยบ่เคยกินดอกใหญ่ปานนี้
นะ หวาน
หวานจ๊วยๆเลยพี่น้อง กรอบพร้อมเนาะ หวาน
อืม หวานครับ มีแต่แนวแซ่บๆ
กินข้าวแล้วก็เฮ็ดเวียก ว่ามื้ออื่นหยุดเด้อ ว่ามื้ออื่นเลี้ยงบ้าน
จำบ่ได้ว่าเราซื้อบัวมาจักบาทวะสองร้อยหรือสามร้อยหรือร้อยกว่าบาทอืมข้อยก็จำบ่ได้เนาะแต่ว่าบ่แพงดอกเพราะว่ามันลายเรียบแหมถ้าลายโค้งจั่งแพงแต่ว่าหลายเส้นก็บะหลายเงินคือกันเด้พี่น้อง
ปีแล้วเนาะ เร็วเนาะพี่น้อง เรือนเพ
จะ จะสีผสมถังหนึ่งก็สามพันแล้วเนาะค่าสี
เรือนเพสิพอปีล่ะ คือจั่งมันก็อยู่เนาะ
ถ้าบ่ติดบัวมันก็สิโล่งแหมพี่น้องมันบ่มีสีสันบ่มีเอ่อเขาเอิ้นบ่มีหยัง
คือคนบ่มีคิ้วล่ะ
บ่มีมิติถ้าติดบัวเข้าไปแล้วมันมันอืมมีสไตล์มีอืมเจ้าของพ่อใหญ่เพิ่นเลายังสิติดเลยแต่ว่าซื้อมาแพงบ่อะฮะติดแล้วทาสีบัดนี้หลายงามถ้าทรงกอไก่เอาแบบโค้งเอาแบบนี้ไหมเล่นนั่นงามอยู่แต่ว่าทรงบ้านตาหน่อยมันพันถ้าสิเอาทรงนั้นมันพันบ่เข้ากันเนาะมันบ่เข้ากัน
ต้องเอาเข้ากับตัวบ้าน
เอาจั่งใดได้เจ้ามักเจ้าก็เอาเนาะมักสีใดก็ทาสีนั้นล่ะพี่น้องแต่ว่าสีนี่แค่ว่าออกแบบ
แพรมัก แพรไปเลือกสีเองเลย
แต่ว่าบ้าน
ตาน้อยออก
บ่ได้ออกแค่บอกว่า จ๋า จ๋าลูกจ๋า กินขนมยัง
ผู้ใดบ่มักนำแพรก็ช่างเด้สีเทา แพรมัก แพรว่ามันดาร์กดาร์กดี
ข้างนอกนี่นี่ออกมาบ่ได้ ให้อยู่ข้างใน อืม แดดออกมาแล้ว
แต่น้อยบ่เคยใส่เสื้อกันหนาวก็ยังได้ใส่
แค่น้ำยังหวาน แซ่บไปเลย ล้างออกหลายๆน้ำ ขูดออกให้ดี มันจั่งบ่หัด บางคนเฮ็ดมักง่ายขึ้นมาเลยนะ ซดเข้าไปอย่างเงี้ยเค็ดแข้ว
อันนี้หัดอยู่บ่
อืม แล้วก้นฟ้าวไหม
ล้างน้ำเดียวติ
เอาเดี๋ยวสองน้ำ เออ เฮ็ดกินมันต้องเฮ็ด เฮ็ดกินเอง เฮ็ดบ่ว่าเฮ็ดแนวอยากแนวกินเฮ็ดให้ผู้อื่นกินคือกันต้องสะอาด กินแล้วมันก็ ม่วน แซ่บ
อุ้ยหนาว เดือนเมษาพฤษภาหน้าหนาว หนาวหนาวจั่งซี้นอนห่มผ้าซะแหล้วเนาะ
มันหนาวจั่งซี้ กินหมูกระทะบ่มื้อแลงเอ้ยมันสวยนะ มันหนาวไหม
ไปส่งของจั่งซื้
อืม
อย่างหมูกระทะกินที่
อุ่นดี
อืม
เอาละครับ สุดยอดสุดยอด ดอกนี้นะ
ยำกรุบๆดีดีเนาะ แซ่บจ้ะพี่น้อง
ไปก่อนครับ สวัสดีครับ